ขณะนี้เวลาตี 5:50 นาที เบิ่งตะเว็นขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ทันได้โผล่ กำลังจะโผล่ มากินน้ำฮ้อนยามเช้า น้ำฮ้อนน้ำชา มื้อนี้ก็อากาศดีครับ มื้อนี้หมอกลงบ่หลาย รู้สึกว่าจะออกเย็นๆ เย็นๆ แต่บ่หนาว บ่มีลม มื้อนี้มีเมฆหมอก เมฆหมอกหนา คล้ายๆ กับพายุฝนนะครับพี่น้อง คล้ายๆ กับฤดูฝนนั่นแหละ ตอนนี้ มื้อวานนี่หนาว มื้อวานนี่หนาว ใบไม้นี่น้ำค้างขึ้นเต็ม แต่มื้อนี้รู้สึกว่าบ่มีครับ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง บ่หนาวหลาย พออุ่นๆ เฮิมๆ นี่แหละ ที่ 15 ครับ 15 พฤศจิกา 2563 มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งครับ มานั่งรับลมชมวิวยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ จากท้องไร่ท้องนา ฟังเสียงไก่ขัน เมื่อคืนนี่นอนเว็นครับ นอนแต่ไว ก็เลยมื้อนี้ก็เลยตื่นแต่เดิกได้ บ่ตื่นแต่เดิก มันตื่นเองมันครับ มันตื่นเองมัน ตื่นประมาณตี 4 นี่แหละ นอนตื่นมาแล้วนอนบ่หลับก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง ก็เลยมานั่งเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า มันก็เฮ็ดให้เฮาสดชื่นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับ มันก็ดี เพลินดี ฟังเสียงไก่ขัน อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์เด้อครับนี่ ตัวนี้ เอานี่ดับแล้ว อันนี้ยังบ่ดับ เวลามันแจ้งก็ดับเองครับ ไฟโซลาร์เซลล์ นะฮะ ปลากำลังกินตอดกินต้นเขา โอเคครับ ฟังเพลงบรรเลงไปนำ หมุนน้ำเสาครับ เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ฟังบรรเลงเบาๆไปนำครับ เพลงซ่า ซึกๆเขาเกี่ยวแล้วล่ะเหลือแต่ฟาด กำลังเสร็จล้านล่อมกำลังเสร็จล้านเขาอยู่นี่เห็ดล่อมเขา ตั้งก็เตรียมไปแล้วครับค้อนก็มีแล้ว ก็จะฟาดมือเล็กมือน้อย พอเดี๋ยวกำลังกายย่ำเสาแต่ละมือ พออยู่หน้าก็บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดปานใดก็มีแหน่อยู่ดอกแต่ว่า เฮาก็ บ่ได้ไปเร่ง เอาไปตายกับมัน ขาดเฮาก็เซา เมื่อยเฮาก็พัก ง่วงเฮาก็นอน หิวเฮาก็กิน อาหารก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกครับ นานๆทีหนึ่ง เพราะว่าเฮาก็มีผักมีปลามี ไก่มีไข่ ก็แค่นี้แหละคนเฮาก็ได้ อิหยังมากมาย กบปีนี้ก็ ยังหลายอยู่ แต่ยังบ่ทันได้ขาย ปล่อยมันเข้าง่ายก่อน พุ่นละ หลังปีใหม่พุ่นเลยจั่งสิทยอยขายไป ขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน เลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบปล่อย เลี้ยงแบบบ่ให้อาหาร เลี้ยงแบบย้อนยุค โจทย์จุดนี้คือว่า สิเลี้ยงกบแบบ บ่ให้อาหารนะฮะ ย้อนอดีตเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว สมัยก่อนนี่กบบ่ต้องกินหัวอาหารบ่ต้องกินอาหารกระสอบมันคือใหญ่ได้ ปัจจุบันเนี่ยเอามันเป็นหยังคือต้องเกียร์ต้องเลี้ยงมัน นี่กำลังเห็นอยู่ครับนี่เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปขี่งัว ขี่ควายมาลง เพื่อให้เป็น ให้มีไส้เดือน ให้มีไส้เดือน ให้มีแมลงมีหยังนี่แหละสมัยก่อนนั่นแหละ ว่าแต่มีขี้หม่องใดนี่ เบิดอาหารครับ ปลาก็มัก ทุกอย่างมักเบิดพวกขี้นี่ ยกเว้นขี้คร้านครับ ขี้ดีเบิด นี่ฮะพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วครับพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วกำลังแง่ตาแล้ว ก็กินน้ำร้อนไปน้ำครับ มันจะว่าหนาว แต่ละมื้ออยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา ปกติก็บ่เคยอยู่บ้านดอก มาอยู่นาตลอด เพราะบ่มักวุ่นวายบ่มักแออัดบ่มัก จั่งใดล่ะ บ่มักเว้าคน ก็อยู่เงียบ ปีกเวกอยู่นาจั่งซี้ล่ะแต่ละมื้อ ยามมื้อเช้าก็นั่งเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น จักหน่อยก็สิไปหา เจียกบ เจียไก่ เจียปลา เอาว่าหันว่าบ่ได้เจียนี่ว่าคือว่าเจียว่ะ เจียก็หมายถึงว่าเจียมันเป็นบางส่วนครับตอนนี้คือเจียอยู่ เจียเป็ดเจียไก่ เจียคือข้าวเปลือกเฮานี่แหละเจียก็ได้ เอามัดเข้าแล้วโยนให้มันโลดให้มันไปกินของมันเอง กบเฮาก็เลี้ยงเกียเฉพาะ ที่มันไอ้ เฮาขังมันไว้ซุมปล่อยบ่ได้เกียครับอยู่นี่บ่ได้เกีย อิสระโลด อยากกินปลาขอมหยังก็แล้วแต่เลย เนี่ยเลี้ยงปลาก็บุกคอยมันนี่ว่ากินเกือบบ่แล้วมั้งนี่ เดี๋ยวจะน้อยไผ่เบิ่ง เดี๋ยวจะน้อยไผ่เบิ่งกบเผาไง เดี๋ยวพาขุดกบเผาไง พอดีมีคนสั่งจองไว้หลายล่ะก็สิ ทยอยขุดออกมาขาย บรรยากาศดีครับมื้อนี้ เมฆหมอกลงบ่หลายอากาศ เย็นสบายๆบ่ถึงกับหนาว เนี่ยเมฆหมอก หนามื้อนี้ใครก็ฝนจะตก นี่ครับดอกแค ดอกแค หลังก็เลี้ยงไก่ครับ ข้างล่างก็เป็นปลา นากบนาปลา เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่ง หมดฮะ เลี้ยงปลาในนาข้าว ไปเปิดน้ำใส่บ่อ แล้วก็สิเบิ่งปลาครับ เดี๋ยวก็สิพาเบิ่งกบนำครับ กบเข้าไงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อัปเดตล่าสุด ณ วันนี้ ไปเบิ่งครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้วันที่ 15 ครับ พฤศจิกา 2563 นี่ฮะ มาย้ายกบเข้าไงครับ นี่ฮะ มันมีทั้งน้อยทั้งใหญ่ ได้เวลาต้องย้ายครับ นี่ฮะ มาเบิ่งครับพี่น้อง มันอยู่จั่งใดแน่ เพราะว่า นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าต้องแยกออกครับ เพราะว่ามันมีน้อยมีใหญ่ นี่ฮะ ไปเบิ่งอยู่ นี่ครับ นี่ครับ ต้องเดินต้องระวัง นี่ครับ นี่ฮะ มันอยู่จั่งซี้ นี่ครับ ตัวน้อยก็ต้องแยกออกครับ เพราะตอนนี้คือ ปัญหาคือตัวน้อยกับตัวใหญ่มันเหลื่อมล้ำกันหลายครับ ก็เลยต้องแยกออก นี่ฮะ นี่บ่อมัน เดี๋ยวจะรื้อออกครับ ต้องย้ายออก นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มันอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับ ต้องเอาออก นี่ครับพี่น้อง อันนี้งุ้มไว้ก็อยู่นี่ครับ โอ้ ตัวจ่อยก็มีพี่น้อง ทั้งจ่อยทั้งอ้วน เข้าแบบนี้แหละ เข้าไง เข้าได้ซ้ำนี่แหละ นะ นี่ครับ มันอยู่กับฟางแบบนี้ นี่ นี่ครับ มีทั้งน้อยทั้งใหญ่ ดึงไปนี่ขึ้น ใส่ละ อยู่ใส่ได้ นี่ครับ มันดึงสิ อยู่แบบนี้ครับ นี่ครับ อยู่แบบนี้ เนี่ย นี่ครับ มันอยู่แบบนี้ครับ นี่ นี่ โอ้ กองอยู่พี้ครับ กองอยู่พี้ เนี่ย มันอยู่แบบนี้ครับ มันอยู่แบบนี้ โอ้ พี้ กองอยู่พี้ ตัวนี้ก็ปล่อยครับ คัดไซส์เล็กออก นี่ครับ ไซส์น้อยฮะ อันนี้ไซส์ใหญ่ ปล่อยข้างนอก เนี่ย มันก็อยู่บริเวณนี้แหละ ไม่ไปไหน
เอาถังมา จะไปเกี่ยวข้าวกับพ่อเงินสวย
ปล่อยอีกรอบครับ ออกมาจากนาข้าว ลงสู่บ่อปลา อันนี้ไซส์เล็ก เราลงบ่อนี้
เอาออกไปไหมลูก
โอเคครับ ก็ประมาณนี้ฮะ อันนี้ไซส์เล็ก กลาง แล้วก็มาใหญ่ ตัวนี้ท่านคัดแยกครับ นี่ก็พอมีอยู่หั่น นี่ครับ ปล่อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับ มันก็อยู่จั่งซี้ฮะ เราก็ต้องให้อาหารมัน เลี้ยงกึ่งธรรมชาตินี่ครับ อาหารก็ให้บนนี่นะครับบนโฟมนี่แหละครับนี่ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เบิ้งนะครับว่ามันมาหลายปานใดเด้อครับ นะฮะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ดูว่าจะมาเยอะแค่ไหน สักครู่ครับ มาเบิ้งครับเดี๋ยวตั้งกล้องมาฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับเลี้ยงกบในบ่อปลา นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากย้ายมาจากไหนา จากมันเขาง่ายแล้วก็มาปล่อยลงนี่ครับ เพื่อจะได้อยู่กับน้ำ กับแรงอาหาร เพื่อกบจะได้สมบูรณ์แข็งแรงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ